Enter Brainrot จงปีนไปถึงยอดเขาสูงสุดของภูเขา Brainrot และเข้าสู่ประตูมิติ เพื่อเดินทางไปเจอ Brainrot ในธรรมชาติ นี่กูกำลังอ่านอะไรอยู่วะ คุณผู้ชมครับอย่าให้ชื่อเกมนี้หลอกคุณได้ เพราะเท่าที่ผมไปดูตัวอย่างมานี่เป็นเกมที่แปลกที่สุดตั้งแต่ผมนั้นเคยเห็นมาแล้ว ไม่เชื่อต้องลบหลู่เดี๋ยวไปดูพร้อมกัน คืออะไรวะ ท่านครับท่านครับ ในที่สุดพวกเราก็กักขังพวกมันได้แล้ว
Show me.
ไหนโชว์ฉันหน่อย
Design is pretty basic, actually. Uh,
มันคืออะไรอ่ะ มี story ว่ะ เฮ้ย โบรารีนะ
as far as we know, nobody's gone in it,
นี่มันอู ดินดินดิน
but we do know we've moved a lot of them.
ดุน
Uh,
เอาว่า
sir? Sir?
ท่านครับ
Sir?
ท่านครับ
So what do you think?
คุณคิดว่าไงครับท่าน
On God's green earth am I looking?
นี่กู กำลังดู อยู่นั่น น่ะ
What I told you before, sir, that's the containment module.
ก็บอกแล้วไง ครับมันเป็นขั้นตอนการกักเก็บ
Why are there wings on it?
ไล่ปีกนั่นมันคืออะไร พวกเราเสียเงินไปเท่าไหร่กับไอ้ปีกนั่น
Uh, three billion?
สามพันล้าน ว่าไงนะ พวกเรามีงบแค่ห้าร้อยล้านในเวน
What am I supposed to tell the paper?
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ด้านหลังนั่น อ๋อ
It
เฮ้ยเดี๋ยว
too much.
At least it'll look nice.
ดูด้านหลังนี่ก่อน
Ah!
Uh, if you want, we could always take the wings off.
พวกเราสามารถเอาปีกออกได้นะครับ ถ้าท่านไม่ชอบ ออกไป
Wait.
โลกอน
Where are we gonna put this thing?
พวกเราจะเอาพวกนั้นไป ไว้ที่ไหน
Uh, we know the spot.
พวกเรารู้ที่ครับท่าน นี่คือ story เหรอวะ อะไรเนี่ย การกักขังแบบ เอส ซี พี ห้องมังงอเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันกลายเป็นเกม obby ไปแล้วเนี่ย Oh no เออว่าแต่เกมนี้มาเล่นยังไงทำไมมันแลดูง่ายจังวะ โอ้โอ้อูดินดินดินดุน
อูดิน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 ดุ้น
<laughs> นี่กูกำลังดูอะไรอยู่วะ คุณผู้ชม นี่กูกำลังเล่นเกมอะไรอยู่สำหรับผู้ที่เข้ามาดูคลิปคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะขอโทษพวกคุณแล้วก็ขออโหสิกรรมที่เข้ามาดูอ๋อนี่อะไรเนี่ย ต้องใช้สองคนในการต่อตัวโอเค เราให้นายกระโดดขึ้นไปเลยเพื่อน อ้าวแล้วกูอ่ะแล้วกูอ่ะเอาเพื่อน เอาเดี๋ยวถ้าทำแบบนี้ แล้วนายจะกระโดดขึ้นไปได้ยังไง อ๋อมันมีการ save โอเคโอเคโอเคขึ้นไปขึ้นไป อ่า เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดแล้วเขาก็กระโดดฆ่าตัวตายนะครับแล้วเดี๋ยวเอาใหม่เฮ้ยแม่งนายนี่แม่งฉลาดว่ะ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ นี่ครับคุณผู้ชมครับน้ำใจคนไทย นี่คือน้ำใจคนไทย <laughs> เราทำแบบนี้ ชีวิต ชีวิต สภาพ โอเคคุณผู้ชมเออผมผมยอมแพ้นะครับผมยอมแพ้เฮ้ยเพื่อน ขี่หลังเราขึ้นมา กระโดดขี่หลังเรา นั่นแหละ นั่นแหละสวยงามเดี๋ยวเราจะไปด้วยกัน เราจะไปด้วยกัน โอ้ my god นั่นแหละสวย กระโดดได้ไหมเดี๋ยวผมเป็นบันไดให้ดีกว่าเดี๋ยวผมเป็นบันไดให้ โอ้โอเค คุณผู้ชมครับผมใช้เวลาเกือบสิบนาที นะครับเพื่อที่จะพาหมอนี่ขึ้นมาได้รับวินแรกพร้อมกับผม เพราะมันคืออะไรวะ เฮ้ย โบรารีนะ อะไรอ่ะมีการให้เราเลือกใช้ไอเทม ไม่มีสักอย่าง none
You look like you haven't had your coffee for today.
ดูเหมือนว่านายยังไม่ได้กินกาแฟเลย
Here, try some of mine.
ลองชิมดูสิ
Oh, careful, it's hot.
ระวังนะ มันร้อนเหรอว้าว ว้าว เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ
Oh no, my coffee went bad.
โอ้ no กาแฟฉันเน่าเลย โอ้ โอ้ เก็บอะไร โอ้ my god คุณผู้ชมครับ นี่กูกำลังเล่นเกมอะไรอยู่แล้วนั่นอะไรน่ะ เบดรอทที่เป็นเก้าอี้ Oh my god Oh my god เฮ้ยอย่าโดนน้ำกรดนะเพื่อนอย่าโดนน้ำกรด แล้วนายจะเสียใจ you know นายจะเสียใจมากๆเพราะว่ามึงจะได้เริ่มเล่นใหม่ Oh my god ไอ้เก้าอี้นี่ ที่มันอยู่หน้า trailer ใช่ไหม
Hello.
หวัดดี
You are in the pit now with me, Mister Chair.
มิสเตอร์แชร์งั้นเหรอ
I am very sad all the time. Do you know why I'm sad all the time? Because of those stupid brain rots.
Mister Chair used to be a beautiful beach chair by the ocean. Mister Chair loved watching the sunrise every morning. But then those brain rots took that away from Mister Chair. The brain rots turned Mister Chair into a freak and threw him down the storm drain to sit all alone by himself. Mister Chair has immense pent-up anger for those brain rots. Mister Chair needs you to do him a favor. Mister Chair needs you to get revenge for him. Mister Chair heard about a place on the surface where you can get weapons of mass destruction. Here, Mister Chair has something for you to get started.
คืออะไรเนี่ย
Chair where his money comes from.
ไปอ้วกออก มาเหรอ
All you need to know
เดี๋ยวถามแล้วว่าได้เงินมาจากไหน
is that Mister Chair works very hard for his money down here.
โอเคคุณผู้ชม
See this?
ที่ผมเงียบเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไร
Mister Chair will give this to you
นะ เพราะว่ามิสเตอร์ แชร์แม่ง
when you come back.
พูดเบาเกิน
I hope you don't disappoint Mister Chair.
กูไม่ได้ยิน เดี๋ยวผมค่อยขึ้นซับให้แล้วกัน
Say goodbye to Mister Chair.
Say goodbye to Mister Chair แล้วคือสุดท้ายกูโดนอ้วกมาเนี่ยนะ ว้าว ตัวผมโตขึ้นนะครับ เราจะตัวโตขึ้นถ้าเกิดเรานั้นได้รับ win เว้ย ให้ผมสรุปง่ายๆคร่าวๆจากบทสนทนาที่เรานั้นได้คุยกับมิสเตอร์แชร์เขานั้นแค่อยากจะแก้แค้นนะครับ เจ้าพวกเหล่า brainrot ใช่แค่นั้นเลยแล้วเขาก็ให้เงินเรามาเว้ยเพื่อที่เรานั้นจะได้ซื้ออาวุธในการต่อกรกับเหล่า brainrot นี่ไงล่ะเดี๋ยวมึงเจอกูหนุ่มหน่อย Oh my god don't tell me that I have to do that again เฮียคุณผู้ชมผมว่าเราไม่มีทางเลือกเว้ยเอ้ยขอโทษทีหนุ่มหน่อยพี่มีพรมวิเศษว่ะถ้าให้ผมทำเหมือนตะกี้ใหม่ผมไม่เอานะครับโคตรทรมานเลยกว่าผมจะแบกเพื่อนผมขึ้นมาข้างบนตรงนี้ได้เนี่ย ไหนดูดิ เฮ้ยอูดินดินดินดุน
Boom!
อู้
Man, I'm freaking ripped!
โอ้
I need protein.
นั่นโคตรดูดี ต้องการโปรตีนโดยด่วน
Ah,
เออ
I'm out of protein powder.
ไม่มีโปรตีน no no เออเจอไม้เบสบอล
Gets his protein. Wait a minute. What is that?
นั่นอะไรเนี่ย
Next time you gotta try to put more muscle in. That was a good one.
มันได้ผลไหมวะ
Very good job. All right.
โอ้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยวไม่ใช่สิมันต้องไม่ใช่แบบนั้น no กูกลายเป็นโปรตีนเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชม
Man, that hit the spot. Ooh.
Oh my god.
Oh no.
Oh no. โอ้โห มึงอย่าบอกมึงขี้ออกมา โอ้ Oh my god กูกลายเป็นขี้แล้ว กูกำลังเล่นเกมอะไรอยู่ คุณผู้ชมครับ กูกำลังเล่นเกมอะไรอยู่ แล้วผมเจอมิสเตอร์แชร์อะมิสเตอร์แชร์ผมโดนรังแกครับ ผมโดนเหล่า brainrot รังแก ไอ้เวรนั้นมันขี้กูออกมา
Mister Chair's a practical jokester sometimes. Mister Chair heard that you used one of the weapons against the Brainrots. Which one was it? Baseball bat? Oh, that's one of Mister Chair's favorites.
เฮ้ย เดี๋ยวเขาให้เงินเราเพิ่มเหรอ
Take this and you could buy a bigger weapon next time.
โอเคเราจะได้ซื้ออาวุธที่มันแข็งแกร่งมากกว่านี้นะครับ ผมควรทำไงดีวะ ซื้อ Bear Trap โอ้ยคุณผู้ชมคิดว่าเราใช้ Bear Trap กับใครได้บ้าง อูดินดินดินดุนไหม ไม่สิ เราเลือก cutscene ไม่ได้ใช่ไหม คุณผู้ชมเราเลือก cutscene เองไม่ได้ว่ะ ผมลืมไปเลยอะ โบลาลีน่า
Hello there.
สวัสดี จริงๆผมอยากใช้ไม้เบสบอลกับเธอมาก แต่ผมมีแค่ bear trap ใช้ bear trap
You look like you haven't had your coffee for today. Here,
ยังไม่ได้กินกาแฟเลย นะวันนี้
try some of mine. Oh, what's wrong? Don't you want to try some of my coffee?
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
Oh, hello there. Oh! Oh, you little... Hey, get back here!
เดี๋ยวนี่กูกำลัง ดูอะไรอยู่
You get back here right now!
กลับมาเดี๋ยวนี้นะ
Ugh!
กลัวมันดูอะไรอยู่เนี่ย ฮ่าฮ่า
Now I gotcha! What?
I love spending time with you.
กูตายเลย
Oh, yeah.
คราวนี้กูขี้ โอ้โห เดี๋ยว คุณผู้ชมกูกำลังดูอะไรอยู่วะ นี่กูกำลังเล่นเกมอะไร เอาเงินมา เอาเงินมาสองหมื่น yes yes ผมผมพูดจริงๆนะเว้ย ผมไม่รู้ว่านี่เป็นเกมที่ผมควรที่จะแนะนำให้ใครเล่นหรือเปล่า เราลองซื้อปืนไฟดูดีไหม เพราะว่าเงินเราถึงนะครับ แหมผมรู้สึกแบบโคตรดีใจเลย ผมดีใจมากนะครับผมที่ผมนั้นเอาเงินไปสเปนกับพรมวิเศษ ถ้าผมไม่มีพรมวิเศษตอนนี้ชีวิตกูจบไปแล้ว แป๊บหนึ่งนะ ขอผมแก้แค้นอูดินดินดินดุนได้ไหม คือแบบแม่งไม่ไหวว่ะไอ้เจ้าหมอนั่นนี่คือมันไม่ไหวจริงๆ แกสมควรตาย อ่าฮ่า อยู่ตรงนี้นี่เอง แม่ดูใส่ รองเท้าจอแดน
Man, I'm freaking ripped.
ไอ้เวนนี่
I need protein.
I need protein yes
Ah, I'm out of protein powder.
อยากได้โปรตีนใช่ไหม กูเองแหละ It's me I have protein for you นี่ ล่ะ
Papa needs his protein.
อือ
Oh my God!
<laughs> Oh my god ตายไหม โอเคเกรียมเลย สมองกูไปละ คือมันเป็นแต่ละฉากจบอะคุณผู้ชม เราสามารถแบบดูรีรันได้ด้วย นะครับ เป้าหมายของเราก็คือการเอ่อเก็บสะสมไม่ครบทุกฉากจบงี้เหรอ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอซื้อไม้เบสบอล แล้วนี่มันคืออะไรวะ ผมอยากเห็นเราเอาไม้เบสบอลไปตีบอราริน่า คาปูชิน่าหรือมึงอะฮะ เดี๋ยวมึงเจอกู ผมเดาได้เลย ตัวต่อไป นี่ไง มาละมาละ เดี๋ยวกูตีให้แก้วแตกนะครับ
Hello there.
Hello there เจอกู
You look like you haven't had your coffee for today.
ยังไม่ได้กินกาแฟเลย
Here, try some of mine.
กินดูสิ
Oh, careful. It's hot. Oh, my coffee. No, please. All I wanted to do was give you some coffee. Here, you still look tired. Have some. Have some more of my coffee. Just for you.
นี่กูกำลังดูอะไรอยู่เนี่ย
Yes, that's right. Now go ahead and drink up.
อ้าแก ยี่นางงูพิษ
Oh no, my coffee doesn't smell good.
โอ้ my god นี่กูกำลังดูอะไรอยู่ โอ้ my god <laughs> โอเคคุณผู้ชมครับ ผมคิดว่าผมพอแล้วดีกว่า ผมคงไม่อยากจะเห็นฉากจบที่มันราคาแพงมากกว่านี้นะครับ แค่ฉากจบธรรมดากูก็ดูแล้วหดหู่ละ อันนี้ก็หดหู่เหมือนกัน ถ้าเกิดคุณอยากจะได้เกมนะครับ ที่เออต้องมานั่งถามตัวเองทุกครั้งว่ากูนั้นมานั่งเล่นทำไม กูเล่นแล้วกูได้อะไร กูได้ free depression อย่าลืมที่จะมาลองเล่นเกมนี้ดู